Don't lose. Don't lose your way.
เฮ้เฮ้ หงา หลังจากที่จัดการมังกรเหล็กได้ ฉันเองก็ level up ถึงเลเวล ยี่สิบห้า แล้วละเหรอนั่นหมายความว่าเธอได้อาวุธใหม่แล้วสินะ ถูกต้องแล้วละ ดาบดอกไม้เบ่งบาน อาวุธที่มาพร้อมคุณสมบัติความคล่องตัว คุณสมบัติของมันค่อนข้างที่จะดีเลยละ แต่น่าเสียดายไปหน่อยนะ ที่ตอนนี้มันอยู่ที่เลเวลหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นพลังของมันจึงต่ำมากๆเลย ตึ้งดาบดอกไม้เบ่งบาน คุณภาพโคตรคุณภาพ เลเวลอาวุธเลเวลหนึ่งคลาสพิเศษปรมาจารย์ดาบ สกิลดาบนับพัน แบ่งดาบออกเป็นนับพัน แต่ละเล่มจะสร้างความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีดั้งเดิม หลังจากสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ มันจะกลับสู่รูปแบบเดิม เฮ้อ มันก็แค่ตอนนี้นี่แหละ แต่เมื่อมัน level up ถึงเลเวล ยี่สิบห้า เมื่อไหร่แล้วก็ มันจะแตกต่างออกไปอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าหยา เฮ้อ แม้ว่าดาบของฉันทั้งหมดจะเลเวล ยี่สิบห้า แล้วก็ตามเถอะ แต่พลังของพวกมันนี่จะสามารถสร้างความเสียหายการโจมตีเพียงครั้งเดียว เหมือนกับของเสี่ยวเย่ได้งั้นเหรอ แรงกดดันในการร่วมทีมกับลู่ฝานนี่ มันตรงไปตรงมา เพราะฉันกลัวว่าฉันจะถูกเปรียบเทียบกับเขา ถ้ามีคนอื่นพูดแบบนั้นแล้วก็ฉันเองก็คงเชื่อแล้วละ หา เธอไม่เชื่อฉันงั้นเหรอ หลังจากเพิ่มเลเวลให้กับดาบดอกไม้เบ่งบานนี่ จะมีเพียงแค่คู่ต่อสู้ไม่กี่คนสำหรับเธอเท่านั้น ในสถาบันมังกรนะ หา ก็ได้ก็ได้ เออ รีบกันเถอะ ตอนนี้เสี่ยวเย่ทิ้งพวกเราไปแล้วนะ ง่าง่า หา นี่มันคืออะไรกันนะ
맞췄으면 상을 줘야지.
ไงภูมิใจ หา
갑자기 오줌이 마렵네.
อดีตค่ายนักผจญภัยงั้นเหรอ เออ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะตายมานานแล้วนะ พวกเขาทั้งหมดนั้นอยู่ในชั้นเรียนคลาสการต่อสู้ แต่ก็เจอกับความยากลำบากในเวลาเดียวกัน ที่แตกต่างออกไปก็คือ มันอาจจะมีสัตว์ประหลาดที่ซุ่มโจมตีอยู่ที่นี่งั้นเหรอ เจียงหญิง ระวังไว้ด้วย ตอนนี้มีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่ ระวังสภาพแวดล้อมแถวนี้ไว้ด้วย หา นี่นายกำลังบอกว่านี่คือกับดักงั้นเหรอ ชึบออกมา ตึงมังกรบอล เลเวล หกสิบ ความยากของบอสระดับฝันร้าย สกิลเกราะทองแดง เพิ่มการป้องกันที่สำคัญให้กับพันธมิตร สกิลเกราะป้องกัน ลดพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มการป้องกัน เฮ้ ตึง มังกรสามหัว เลเวล หกสิบห้า ความยากของบอส ระดับฝันร้าย สกิล เวทมนต์สามหัว หัวทั้งสามจะปล่อยไฟ น้ำแข็ง และสายฟ้าออกมาพร้อมๆกัน ทำให้เกิดความเสียหายในพื้นที่ หากมีหัวใดหัวหนึ่งไม่ตาย มันจะฟื้นคืนชีพ โดยในเวลาในการฟื้นฟูจะขยายตัวออกไปในแต่ละครั้ง หา เผชิญหน้ากับบอสสองตัวพร้อมกันเนี่ยนะ หา พวกมันทั้งคู่กำลังร่วมงานกันและซุ่มโจมตีอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ตึดึง กำลังชาร์จทักษะเวทมนต์สามหัว หาชึบ นี่ไง ตึดึง ทักษะขัดจังหวะเวทมนต์สามหัว สายฟ้า ตึดึง เกราะทองแดง มังกรทองแดงเพิ่มการป้องกันที่สำคัญให้กับมังกรสามหัว เฮ้ย อ่า มังกรบอลกำลังมอบเกราะทองแดงให้กับมังกรสามหัว การป้องกันของมันสูงเกินไปแล้ว ตอนนี้เสี่ยวเย่ไม่สามารถจัดการมันได้ เราต้องจัดการกับมังกรบอลตัวนี้ก่อน เฮ้อ ไม่ต้องกังวลไปหรอก ฉันมีแผน เพียงแค่เธอเรียกดาบดอกไม้เบ่งบานออกมา และรอให้มันเพิ่มเลเวล เดี๋ยวที่เหลือฉันจะจัดการมันเอง ฮ่าฮ่า ฮาชึบ เปลี่ยนรูปแบบมังกรมรกตเป็นแสงวิญญาณ เอาละเสี่ยวเฟยเปลี่ยนเป็นแสงวิญญาณและเตรียมใช้ผลกระทบจากจิตวิญญาณกับฉัน และเสี่ยวเย่เตรียมใช้รูปแบบทำลายล้าง ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเธอแล้ว เอา ตึงเกราะป้องกัน ลดพลังการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มการป้องกัน ตึงสายเลือดมังกรมรกต ทักษะทั้งหมดที่ได้รับผลจะเพิ่มเป็นสองเท่าสำหรับมังกร และทักษะทั้งหมดที่เชื่อมด้วยพันธสัญญาทางสายเลือด ตึงผลกระทบจากจิตวิญญาณ ขณะที่อยู่ในร่างรูปแบบแสงวิญญาณ ช่องทางของพลังมังกรจะเพิ่มอย่างต่อเนื่อง และจะได้รับพลังมังกรทุกๆ สองถึงสาม วินาที เมื่อปลดปล่อยพลังมังกรทั้งหมด การชาร์จสูงสุด สามสิบถึงหกสิบ ชั้น หายชึบ ตึงเวทมนต์สามหัว หัวทั้งสามปลดปล่อยความเสียหายจากไฟและน้ำแข็ง ทำให้เกิดความเสียหายในพื้นที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสายฟ้าถูกขัดจังหวะ ตึงชาร์จทักษะผลกระทบจากจิตวิญญาณ เอาละเสี่ยวเย่ใช้ทักษะไหม การข่มขู่ ให้ชึบ ร่า เครือ ตึงการข่มขู่ มังกรดำปลดปล่อยออร่าแห่งการข่มขู่ ได้รับผลความกลัวอัมพาตและเอฟเฟกต์สตัน และเป้าหมายทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่กว้างอย่างต่อเนื่อง ตึงใช้ผลสตัน ตึงใช้ผลอัมพาต ตึงใช้ผลความกลัว เออเออ เออการข่มขู่นี่ของเสี่ยวเย่ ทักษะนี่มันมีผลรุนแรงมากเลย ตอนนี้หัวของฉันกำลังจะ เอออดทนไว้เจียงหญิง มันจะจบเร็วๆนี้นี่แหละ หาชึบ ตึงผลกระทบจากจิตวิญญาณ ปลดปล่อยพลังมังกรทั้งหมด เพื่อโจมตีเป้าหมายกำลังชาร์จอยู่ ห้าสิบ ชั้น หาชึบ ตึงเขี้ยวมังกรโจมตี โบนัสสัญญาเลือด ระดมพลังงานมังกร เพื่อปลดปล่อยการโจมตีอันทรงพลังด้วยในอาวุธปัจจุบัน ตึงทักษะถูกขัดจังหวะเกราะทองแดง เอาละเกราะบอลหายไปแล้ว ได้เวลาแล้วเสี่ยวเย่ ว้า นี่ไง ฉีกเลย เออระวังด้วย ตอนนี้เสี่ยวเย่ทำมากเกินไปหน่อยนะ ตึงมังกรดำ level up เป็นเลเวลยี่สิบเอ็ดตึงมังกรดำ level up เป็นเลเวลยี่สิบสอง หาการทำงานในตอนนี้เป็นทีมดีมากเลย เธอต้องฟังฉันและอย่าเล่นมากจนประมาทเหมือนกับเสี่ยวเย่ล่ะ หงา ตึงลู่ฟาน level up เป็นเลเวลยี่สิบเจ็ดตึงลู่ฟาน level up เป็นเลเวลยี่สิบแปด ตึงมังกรมรกต level up เป็นเลเวลสิบหกตึงมังกรมรกต level up เป็นเลเวลสิบเจ็ด เฮ้อฉันไม่ได้ช่วยอะไรอีกแล้วสินะเนี่ยหา ตึงดาบบุกผาเบ่งบาน level up เป็นเลเวลหก ตึงเจียงหญิง level up เป็นเลเวลยี่สิบหก ตึงเจียงหญิง level up เป็นเลเวลยี่สิบเจ็ด ด้วยลู่ฝานแล้วทำให้อัจฉริยะของหยุนเป่ยกลับกลายเป็นว่าไร้ประโยชน์ไปเลย เอาละมังกรสามหัวในตอนนี้อาจจะมีหัวที่ยังไม่ตาย เพื่อป้องกันการเกิดใหม่ จะให้เสี่ยวเย่ไปจัดการมันละกัน ส่วนเราก็จะพักอยู่ที่แคมป์นี้นี่แหละอ่ะโอเคก็ได้ เหรอ นี่ลู่ฟาน นี่คืออาหารที่เตรียมโดยพี่สาวฮันกินข้าวกันเถอะ เฮ้ ดูเหมือนว่าลู่ฝานจะรู้ว่าฉันเป็นภาระอีกแล้วสินะเนี่ย ขอโทษด้วยนะเจียงหญิง ตึงกำลังเข้าใกล้ที่ตั้งแผนที่สมบัติ แผนที่สมบัติศักดิ์สิทธิ์อีกอันนึงเป็นของจริงสินะเนี่ย ตึงกำลังเข้าใกล้ที่ตั้งแผนที่สมบัติ นี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของการมาที่สุสานมังกร
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะเป็นไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ ถ้า